ค่ำคืนนี้ไม่ใช่เพียงคืนที่มีแสงจันทร์ แต่เป็นคืนที่ความจริงที่หายไปหลายปี ได้เดินกลับมาหาเขาในรูปร่างที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อเงามืดเอียงศีรษะ และส่งเสียงกระซิบว่า เจ้ามองแต่ความกลัว แต่ไม่เคยมองความจริง เขาจึงรู้ว่า คืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา แต่คือคืนที่ความลับของหัวใจ ถูกเปิดออกทั้งหมด แสงจันทร์ส่องลงมาบนทางดินแคบที่ทอดยาวสู่ป่าด้านหลังหมู่บ้าน รามเดินช้าช้า หัวใจเต้นแรง ลมหายใจของเขาหนักขึ้นทีละนิด เสียงลมพัดแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบที่ลอยมาจากระยะใกล้ เขาหยุดนิ่ง สายตากวาดมองไปรอบตัว แต่สองข้างทางกลับว่างเปล่า กลิ่นดินชื้นลอยเข้าจมูก รสชาติของความหวาดระแวงเริ่มเคลือบลิ้น รามรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หลังต้นไม้ เงายาวของต้นไทรทอดทับทางเดิน เงานั้นสั่นไหวเหมือนกำลังขยับตัว รามยืนนิ่ง เหงื่อเย็นไหลลงสันหลัง เสียงฝีเท้าเบามากดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของเขา จังหวะสม่ำเสมอ ชัด ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ รามหันกลับทันที แสงจันทร์ทาบลงบนทางดิน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีแม้แต่สุนัข ไม่มีแม้แต่เงา เขาก้าวเดินเร็วขึ้น ฝ่าแสงจันทร์ที่สว่างราวกับต้องการเปิดเผยความจริงบางอย่าง หัวใจเต้นแรงจนเขาได้ยินเสียงมันดังในหู ลมเย็นพัดวูบ เสื้อของเขาปลิวกลับไปด้านหลัง ทันใดนั้น กลิ่นควันบางอย่างลอยมา กลิ่นคอวันที่ไม่เหมือนควันไฟในหมู่บ้าน กลิ่นมันเผาไหม้แบบแปลกประหลาด เหมือนควันจากสิ่งที่ไม่มีวันติดไฟ รามชะงัก ยกมือขึ้นปิดจมูก สายตาสอดส่องไปรอบๆ ควันนั้นพุ่งออกมาจากใต้เนินข้างหน้า ราวกับมีบางอย่างถูกฝังอยู่ตรงนั้น เสียงครืดเบาๆดังขึ้น คล้ายเสียงอะไรบางอย่างถูกลักบนพื้นดิน ช้า ยาว และหนัก รามถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าของเขากดลงบนกิ่งไม้แห้งจนหักดังเปาะ เสียงนั้นดังเกินไป ดังจนเหมือนปลุกบางสิ่งให้เคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าที่เขาได้ยินก่อนหน้านั้นดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังชัดเจน และใกล้มากจนเขาเริ่มรู้สึกแรงสั่นสะเทือนเบาๆใต้พื้นดิน รามหันซ้าย ไม่มีใคร หันขวา ว่างเปล่า แต่เสียงยังคงดังอยู่ เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังเขา ในระยะที่ใกล้มากพอจะเอื้อมมือแตะไหล่ได้ ลมหายใจอุ่นจากบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์สัมผัสต้นคอของเขา รามชะงัก ขนแขนลุกชัน เขากลืนน้ำลายยากขึ้น ลำคอแห้งผากเหมือนถูกดูดน้ำออกหมด เขาหมุนตัวกลับอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่าที่เย็นเยือก เย็นกว่าลม เย็นกว่าความมืด เย็นจนเหมือนมีมือใครบางคนจับหัวใจเขาไว้ ในจังหวะที่เขากำลังถอยหลัง เงาร่างหนึ่งขยับผ่านปลายสายตาของเขา เร็วมาก เงาร่างนั้นสูงผอมและดูเหมือนลอยเหนือพื้นดิน เขาพยายามมองตาม แต่เงานั้นลับไปหลังต้นไม้ใหญ่ ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกว่ามีดวงตาคู่หนึ่งยังคงจับจ้องเขาอยู่ รามสูดลมหายใจลึก หูของเขาเริ่มอื้อ เสียงหัวใจของเขาดังก้องข้างในอก เหมือนกลองที่ถูกตีด้วยแรงทั้งหมดของคนที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หูซ้าย เสียงนั้นเย็นจนทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เสียงพูดว่า ความจริงของคืนนี้ยังไม่ยอมเงียบ รามสะดุ้ง เขาก้าวถอยหลังสองก้าว สายตาจับจ้องไปยังเงาของต้นไม้ แต่เขาเริ่มเห็นบางอย่างมากขึ้น บางอย่างที่ร่างกายของเขาปฏิเสธจะยอมรับ รามยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เสียงกระซิบเมื่อครู่ยังดังก้องอยู่ในหู เหมือนเสียงนั้นยังไม่จากไป ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เกิดเสียงเสียดสีกันเบาๆ แต่ในความเงียบของค่ำคืน เสียงนั้นกลับฟังดูเหมือนเสียงลมหายใจของใครบางคน ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในความมืด รามกลืนน้ำลาย รู้สึกได้ถึงรสขมที่ค้างอยู่บนลิ้น รสขมที่มาจากความหวาดกลัว ที่เริ่มแผ่กระจายไปทั่วร่าง เขาก้าวออกไปอย่างช้าๆ สายตาจับจ้องไปทุกทิศ แต่ความมืดใต้ต้นไม้กลับกลืนทุกอย่างจนหายไป เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในช่องว่างระหว่างแสงจันทร์กับเงา เสียงฝีเท้าคลืดช้าช้าดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังมาจากด้านขวา รามหันไปทางนั้นทันที แต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากเงาวาวของแสงจันทร์ที่สะท้อนบนผืนดิน จู่ๆ สายลมกลับหยุด ทุกอย่างเงียบลงอย่างประหลาด เงียบจนเขาได้ยินเสียงเลือดในหูของตัวเอง กลิ่นดินชื้นหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นเหมือนโลหะบางอย่าง กลิ่นเข้ม กลิ่นที่ทำให้รู้สึกหวิวในท้อง รามสะดุดลอมาหายใจของตัวเอง เขารู้ว่ากลิ่นนี้ไม่ใช่ของธรรมชาติ กลิ่นนี้เหมือนกลิ่นเลือดสด เขาถอยหลัง ส้นเท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นหญ้า เสียงใบไม้แห้งใต้เท้าดังกรอบแกรบ เสียงเล็กน้อยนั้นกลับดังเกินไปในความมืดลึกของป่า ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังเปรี้ยมาจากด้านหลังเขา แรง ชัด เหมือนมีคนเหยียบอย่างตั้งใจ รามหยุดหายใจ เขาหมุนตัวกลับอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่า มีเพียงแสงจันทร์ที่ตกกระทบลงบนพื้นดิน เป็นเส้นยาวคล้ายทางเดินที่เรียงตัวแปลกตา เหมือนนำทางไปสู่ที่ที่เขาไม่ควรเข้าใกล้ ความเย็นซึมลึกเข้ากระดูก เขาขนลุกตั้งแต่ต้นคอถึงหลัง เหมือนมีนิ้วเย็นๆลูบผ่านกระดูกสันหลังทีละข้อ เงาดำแอวบผ่านสายตาอีกครั้ง จากซ้ายไปขวา เร็วมากจนแทบมองไม่ทัน รามชักเท้าถอยหลัง หัวใจเต้นเร็วจนเจ็บหน้าอก เขากระพริบตาช้าๆ พยายามเพ่งมองไปตามเงานั้น ลมหายใจเริ่มสั่น จังหวะลมหายใจไม่สม่ำเสมอเหมือนปกติ เหมือนร่างกายไม่ยอมทำงานตามที่เขาต้องการ เงานั้นปรากฏอีกครั้ง คราวนี้อยู่ห่างจากเขาไม่ถึงสิบเก้า รามตัวแข็ง ขาไม่ขยับ ตาของเขาค้างอยู่กับเงาที่กำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงานั้นสูง ผอม และนิ่งผิดธรรมชาติ มันไม่ขยับ แต่กลับทำให้ความมืดรอบตัวหนาแน่นขึ้น หนาจนหายใจได้ยาก รามพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงติดอยู่ที่คอ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบลำคอของเขา จนแทบไม่มีอากาศเข้าไป ทันใดนั้น เงานั้นขยับ ช้า นิ่ง แต่ทุกก้าวของมันทำให้พื้นสั่นเบาๆ เหมือนพื้นดินไม่ต้องการให้มันเดินผ่าน รามถอยหลัง ส้นเท้ากระแทกกับหินก้อนหนึ่ง เขาเกือบล้ม แต่รีบประคองตัวไว้ สายตายังไม่ละจากเงานั้น เงานั้นค่อยๆเผยรายละเอียดทีละน้อย จากความมืดที่ค่อยๆถูกแสงจันทร์ทาบลง เขาเห็นแขนที่ยาวผิดรูป ผิวคล้ำจนเหมือนเป็นเงา ไม่มีใบหน้า มีเพียงช่องว่างดำสนิทตรงตำแหน่งที่ควรเป็นดวงตา รามหายใจแรง ความกลัวแผ่ซ่านจนปลายนิ้วชา หัวใจเต้นจนเหมือนจะทะลุออกจากกอก เงานั้นยกศีรษะขึ้น ช้า นิ่ง ราวกับกำลังมองเขาอยู่ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ดังจากทุกทิศรอบตัว เหมือนเสียงมาจากอากาศ ไม่ใช่จากสิ่งมีชีวิต เสียงนั้นพูดว่า ความจริง ไม่เคยหลับ รามหน้าเสีย เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลัง ความรู้สึกนั้นแรงจนเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องเขาอยู่ เขาไม่อยากหัน เขากลัวเกินกว่าจะเห็นสิ่งที่รออยู่ด้านหลัง แต่ความรู้สึกนั้นรุนแรงขึ้นทุกวินาที เหมือนสิ่งที่อยู่ด้านหลังเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจอุ่นสัมผัสต้นคอของเขาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ใกล้จนเขารู้สึกถึงแรงลมเบาๆบนผิว หัวใจของเขาหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ รามจำใจหันหลังกลับ ช้า ช้ามาก เพราะเขากลัวว่าถ้าหันเร็ว สิ่งที่อยู่ด้านหลังจะเข้ามาชิดตัว ร่างของเขาสั่น ขาก้าวไม่ออก นิ้วมือเย็นราวกับน้ำแข็ง เมื่อเขาหมุนตัวได้ครึ่งทาง เงาร่างเข้มข้นกว่าความมืด ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ใกล้มาก ใกล้จนเขามองเห็นรอยแตกบนผิวคล้ำ ที่เหมือนเนื้อกำลังแยกออกเป็นเส้นๆ และในวินาทีนั้น เงานั้นก้มลงช้าๆ ใกล้ใบหน้าของเขา รามยืนนิ่ง ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้ว่าจะหายใจอย่างไร เงานั้นกระซิบเสียงเดิม แต่ครั้งนี้ชัดจนเหมือนพูดอยู่ในใจเขา ความจริงคืนนี้จะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆ รามยืนนิ่ง ดวงตากลมโตของเขาจับจ้องเงาดำที่ยืนอยู่ตรงหน้า ลมหายใจของเขาขาดห่วง หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกสั่น แสงจันทร์ส่องลงมาบนใบไม้เหนือศีรษะ ทำให้เสี้ยวหนึ่งของเงานั้นสว่างขึ้น เผยให้เห็นรอยแตกบนผิวคล้ำ เหมือนรอยร้าวของภาชนะดินเก่าแก่ ที่ผ่านกาลเวลาอันโหดร้ายมานาน รามอยากจะหนี แต่ขาทั้งสองข้างแข็งจนขยับไม่ได้ เหมือนมีแรงบางอย่างตรึงเขาไว้กับพื้นดิน เงานั้นเอียงศีรษะ เหมือนกำลังฟังเสียงหัวใจเขาเต้น หรืออาจกำลังจ้องลึกเข้าไปในจิตใจของเขา เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง แต่รอบนี้นุ่มนวลกว่าทุกครั้ง อ่อนโยนจนแปลกใจ เจ้ามองเพียงความกลัว แต่ไม่เคยมองความจริง รามตัวสั่น คิ้วขมวดด้วยความสับสน เขาพูดออกไปด้วยเสียงสั่นเครือ ความจริงอะไร เจ้าต้องการอะไรจากข้า เงาดำค่อยๆถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงฝีเท้ากระทบดินเบามาก เหมือนร่างกายของมันแทบไม่มีน้ำหนัก แสงจันทร์จับเงาร่างนั้นเป็นเส้นยาว เหมือนกำลังแยกตัวออกจากความมืด เงายกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวชี้ไปยังพื้นตรงหน้าเขา รามก้มลงมองอย่างช้าๆ เขาเห็นรอยเท้าเก่าๆ บนดิน รอยเท้าคู่หนึ่ง เล็กกว่าของเขามาก เหนือลายเท้านั้น มีผ้าผืนเล็กสีซีดที่ถูกลมพัดเบาๆ เหมือนกำลังเรียกหาใครบางคน รามจำผืนผ้านั้นได้ทันที มันคือผ้าคลุมศีรษะของน้องสาวเขา เด็กหญิงที่หายไปในคืนจันทร์เต็มดวงเมื่อหลายปีก่อน หายไปโดยไม่มีร่องรอย หายไปจากสายตา แต่ไม่เคยหายไปจากหัวใจเขาแม้แต่วินาทีเดียว ดวงตาของรามไหว ความทรงจำถาโถมเข้ามา รอยยิ้มของน้อง เสียงหัวเราะของน้อง และคืนที่เขาปล่อยมือของน้องเพียงเสี้ยววินาที หลังจากนั้นเธอก็ไม่กลับมาอีกเลย เขาทรุดเข่าลง หยิบผ้าผืนนั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวัง มือของเขาสั่น ลมหายใจตื้น น้ำตากลอจนมองอะไรไม่ชัด เงานั้นยืนเงียบ ไม่ขยับ เหมือนกำลังรอให้เขายอมรับบางสิ่ง รามพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เหมือนพูดกับตัวเอง เจ้าพยายามบอกข้าว่าเธอยังอยู่กับข้าใช่หรือไม่ ลมอ่อนพัดผ่าน ใบไม้สั่น แสงจันทร์สะท้อนบนผืนผ้าในมือของเขา และในวินาทีนั้นเอง เงาดำค่อยๆหลอมรวมกับความมืด ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้น เบา ชัด และอบอุ่นอย่างประหลาด ความจริงของคืนนี้ คือการคืนหัวใจให้เจ้า รามหลับตา ปล่อยลมหายใจยาว ครั้งแรกในค่ำคืนนี้ เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไป มีเพียงความสงบ เหมือนหัวใจที่เคยแตกสลาย กำลังถูกเยียวยาทีละน้อย เขายืนขึ้น มองไปทางเส้นทางที่เงาดำหายไป ความมืดดูอ่อนลง ไม่หนัก ไม่แน่น ไม่น่าหวาดกลัวเหมือนเมื่อก่อน รามเดินกลับหมู่บ้าน ก้าวช้าช้า แต่มั่นคง ในมือของเขายังถือผ้าผืนน้อยที่พัดพลิ้วในลมจันทร์ ทุกก้าวของเขา หัวใจเหมือนกลับมามีน้ำหนักอีกครั้ง แต่เป็นน้ำหนักของความคิดถึง ไม่ใช่น้ำหนักของความกลัว และคืนจันทร์เต็มดวงคืนนั้น เป็นคืนที่เขารู้ความจริงทั้งหมด ความจริงที่ไม่ใช่ความสยอง แต่คือความรักที่ไม่เคยจากเขาไปเลย แม้ผ่านแสงจันทร์ แม้ผ่านความมืด แม้ผ่านปีเดือนที่ยาวไกล คือความรักของน้องสาว ที่ยังคอยดูแลเขา ผ่านเงา ผ่านลม ผ่านความเงียบ ของค่ำคืนอันยาวนาน ขีดขีดขีด